หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
เฮ้ยผู้จัดการครับ
ครับ
อาจารย์น่ะเขาปราบผีได้จริงหรือเปล่าครับ
ปราบผีได้เลยครับ
อ๋อเขาปราบผีได้เหรอ
ได้ครับ
โอ้ผมเห็นเข้าไปตั้งนานแล้ว
เขาเรื่องที่
โอ้
โอ้ย
ว้า
โอ้โหอะไรเนี่ย
อาจารย์
อาจารย์เป็นยังไง
นี่ให้ไปปราบผีเนี่ยไปกัดกระหมามาทำไมเนี่ย เอาเฮ้ยไปดูอาจารย์นี่ ดูดิอาจารย์เป็นยังไงบ้าง
อาจารย์เป็นไรอาจารย์
ร้องไห้
ไปหาหมอไหมครับ
ร้องไห้
ไปหาหมอไหมครับ
อ่ะร้องไห้
ไม่ไหวอาจารย์หมอไม่ไหว
กูยังไม่ตาย
ไม่ห้ามไม่ห้ามอ่ะโอ้ยมึงช่วยด้วยเถอะ
อย่าช้าอยู่ใหญ่แล้ว
ไปหาหมออยู่ครับ
ไป
ไปไหนอะ
ไปโรงพยาบาลสิ
ไปหาหมอเขาจะไปได้
ตบหน่อย ตบที
ครั้งเดียว หมอนี่ รอสอบ
ไปรีบไปรีบไป
ไป
เดี๋ยวกูจะตายคามือมัน
ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ